ในยุคปัจจุบัน อสังหาริมทรัพย์ไทยยังคงเป็นทางเลือกการลงทุนที่มั่นคง แม้จะมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แต่ราคาที่ดินในบางพื้นที่ยังเติบโตต่อเนื่องในรอบ 5 ปี พื้นที่บางส่วนของกรุงเทพเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 8-10% ต่อปีตามรายงาน Colliers International ในเขตมหานครกรุงเทพ ตามรายงาน Real Estate Information Center REIC 3Q 2024 ดัชนีที่ดินเปล่าเพิ่มขึ้น 2.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว การพัฒนาโครงข่ายขนส่งมวลชน เช่น รถไฟฟ้า BTS และ MRT ทำให้ที่ดินบริเวณใกล้สถานีเติบโตสูงกว่าเขตชานเมือง หลายคนเชื่อว่าการลงทุนอสังหาต้องเริ่มจากโครงการใหญ่หรือเงินมาก แต่ความจริงคุณสามารถเริ่มจากที่ดินขนาดเล็กหรือแปลงเล็กได้ ทำเลที่ใกล้ชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ตลาด โรงงาน หรือมหาวิทยาลัย มีศักยภาพการเติบโตและปล่อยเช่าได้จริง วิธีวิเคราะห์อสังหาแบบง่าย แต่มีประสิทธิภาพเริ่มจาก 1. ดูดัชนีที่ดินและทำเลจาก REIC หรือรายงานอสังหา 2. ประเมินศักยภาพเช่า ค่าเช่ารายเดือนที่ผู้เช่าในพื้นที่จ่ายได้ 3. ประเมินต้นทุนก่อสร้างและค่าใช้จ่ายต่อปี โดยไม่จำเป็นต้องเริ่มโครงการใหญ่ ผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าบ้านเล็ก หรือ Tiny House สามารถอยู่ในช่วงประมาณ 4-8.7% ต่อปี ตามข้อมูลจาก Bamboo House โดยขึ้นอยู่กับทำเลและค่าเช่าในพื้นที่ แต่การลงทุนแบบง่ายก็มีความเสี่ยง 1. ทำเลไม่ดี รายได้ต่ำ 2. ต้นทุนก่อสร้างสูงเกินประมาณ 3. นโยบายสินเชื่อต้องคำนวณต้นทุนสินเชื่ออย่างรอบคอบ ปัจจุบันธนาคารกลางไทย BOT ปรับกฎ LTV เพื่อช่วยภาคอสังหา แต่ผู้ลงทุนควรตรวจสอบสินเชื่อก่อนลงทุน สมมุติว่าคุณมีที่ดิน 50 ตารางวา ในเขตชานเมือง ใกล้สถานีรถไฟฟ้า ลงทุนสร้าง Tiny House ใช้เงินไม่มาก ปล่อยเช่าเพื่อรายได้รายเดือน เมื่อคืนทุนแล้วสามารถขยายเป็น 2-3 หลังหรือปล่อยเช่าหลายราย โดยประมาณรายได้และ ROI ตามเยียวข้างต้น อสังหา ไม่จำเป็นต้องใหญ่เพื่อสร้างมูลค่าการลงทุนที่เริ่มช้า และวิเคราะห์ข้อมูลจริงอย่างรอบคอบ มักปลอดภัยและให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืน ความสำเร็จของนักลงทุนหน้าใหม่ ขึ้นอยู่กับความละเอียด รอบคอบ และมองอนาคต อสังหาริมทรัพย์ไทยยังมีโอกาสสำหรับผู้ที่เริ่มลงทุนจากสิ่งเล็ก เรียนรู้ตลาด และวิเคราะห์ข้อมูลจริง การลงทุนอย่างมีข้อมูลและเหตุผล ช่วยให้ผู้ลงทุนสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคง Property Hub Plus มีทีมสถาปนิก ทีมออกแบบ และทีมก่อสร้าง พร้อมดูแลโครงการ Tiny House Project ของคุณ